ในเมนูวันนี้ก็คือแข่งปลาส้มกันเป็นซูชิปลาส้มนะครับ เอามากกว่า สามสิบ คำก็ได้ เดี๋ยวเลี้ยงปิ้งย่างเลยเพิ่ม
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ตะกี้มันไม่ละลายนะ ก่อนหน้านี้เราสัญญาไปแล้วว่าเราจะมีของรางวัลให้ถ้าน้องทำได้ วันนี้นะฮะ The Eater นะครับยุทธภูมิกระเพาะเหล็กของเราออกกองนะฮะจะไปกันที่ร้านเนตะกิวนะฮะและก่อนที่เราจะไปวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปเจอที่กองเลยไปเลยจ้า ตอนนี้นะเราอยู่ที่กอง The Eater เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เรามาท้ากินซูชิกันนะฮะโดยที่มีน้องๆนักศึกษา วัยขบเพาะขบเพาะ <laughs> เดี๋ยวตามไปดู นี่คนแรกนี่กำลังถ่ายสัมภาษณ์อยู่นะฮะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ชื่อกุ๊กกี้ค่ะกอไก่สามตัวค่ะ
มาจากมหาลัยไหน
มสวค่ะ
มสวทำไมวันนี้ถึงถึงถึงมาแข่งที่เนี่ย
อ๋อหนูอยากกินแซลมอนค่ะ
โอ้โห
ง่ายๆเลยค่ะ
แก๊งปลาส้มแก๊งปลาส้ม
เฮ้ยแต่ได้ข่าวว่าน้องเขามี skill พิเศษ
skill อะไรฮะมี skill พิเศษอะไร
Just block it just like that.
เอ๊น้องอะไรครับ
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นโอ้โหอ่าเรียนมหาลัยอะไรครับ
หอการค้า
หอการ บริหารธุรกิจเกมและ อีสปอร์ต
ใช่
เล่น อาร์ วี
ใช่
สาย mage
เอ้ารู้ได้ไงอะ
โง่เฮงบอก วันนี้เตรียมพร้อมมาไงครับ
ไม่กินข้าวเลยค่ะตอนเช้ารอหิวเต็มที่เลยวันนี้
จะเสียเปรียบนะ พี่แนะนำพี่แนะนำ ไม่อยากจะคุยกันว่าแบบเป็นแชมป์มาก่อนอะไรเงี้ยแชมป์แรกของเราปีนี้แชมป์หมูสะเต๊ะ กินอะไรรองท้องไว้ก่อนเดี๋ยวให้กระเพาะบีบตัว
ได้ค่ะได้
ม
มจันทร์เกษม
จันเกษมแล้วแล้วตั้งใจวันนี้มากินเยอะไหม
น่าจะ
นี่แฟน
สองพันค
สองพันคำอ่ะพี่ชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้
น้องเขาบอกน้องเขาเป็นคนพูดน้อยพี่
มึงพูดน้อยเหรอ ต้องกินเบียร์ไหม
ำมีชักจอกไหม
เอาต้องหน่อยไหม
สักจอก
คงจะมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรเป็นแน่
จอกอ่ะ
สมมติว่าถ้าให้เทียบเนี่ยถ้ากินคิดว่าตัวเองกินซูชิกับกินเหล้าอะไรเก่งกว่ากัน
กินเบียร์
ชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้
เอาเลย
ตอนนี้นะครับเราถึงอยู่ที่ยุทธภูมิที่เราจะแข่งกันวันนี้แล้วนะน้องกุ๊กกี้ น้องเฟิร์นและน้องเฟรม <laughs> จำได้ <laughs> โอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเราอยู่แข่งในเมนูวันนี้ก็คือแข่งปลาส้มกันเป็นซูชิปลาส้มนะครับคิดว่ากินได้คนละเท่าไหร่
สามสิบมา
สามสิบ
สี่สิบเลย
สี่สิบ พันหนึ่ง พันหนึ่ง เดี๋ยวจะดูพันหนึ่ง
หมายถึงเอาแซลมอนมาพัน
เอาพันกัน อ่าคิดว่าสามสิบสี่สิบหนึ่งพัน เอางี้คิดว่าสามสิบถึงป่ะ
ถึง
ถึงนะถึงนะ ชิวๆนะสามสิบถึงเอามากกว่าสามสิบคำก็ได้
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดขึ้นไปแต่ต้องหมดนะสามสิบขึ้นไปไม่มีครึ่งต้องสามสิบเอ็ดขึ้นไป
สามสิบ
เดี๋ยวเลี้ยงปิ้งย่างเลยเพิ่ม
กินไม่ไหวกินไม่ไหว
นั่นสิ
ถ้ากินไม่ถึงเลี้ยงปิ้งย่างคืน
กลับไปดีกว่าเรา
อ่าแล้วดูว่าสามคนนี้ใครจะได้นำสตูดิเตอร์ติดท้ายไปด้วยนะครับ ก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวเอางี้สามสิบเอ็ดกรัมขึ้นไปสินะ เราจะเลี้ยงปิ้งย่าง
ได้แน่นอนเพื่อปิ้งย่าง
ชนะแน่นอน
พันเต็มร้อย
พันเต็มร้อย
ไหวนะ ไหวนะ
รู้ว่ารู้ว่าใครยังไม่รอด อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่าในสมรภูมิเนี่ยเด็กๆจะทำได้มากเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะคอยเชียร์อยู่ข้างหลังด้วยไปลุยเลยไป
หิวยังหิวยัง
อะไรนะ
พี่วีหิวยัง
เห็นแล้วอยากจะกินเองกันตอนนี้
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything.
มันต้องเป็นน้ำจิ้มมันที่แม่มันเยิ้มๆป่ะ
เฮ้ยถ้ามองด้วยตาเปล่านี่สูสีนะเชฟ สิบสี่ สิบห้า
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ยี่สิบจานครับเชฟครับสี่สิบชิ้นโอ้ยเป็นแชมเปี้ยนประจำสัปดาห์นี้กันเลยนะฮะ
I think I've had enough disease.
ตอนนี้นะฮะเราแข่งกันเสร็จแล้วและเราก็ได้ผู้ชนะด้วยสี่สิบคำยี่สิบจานนะฮะซึ่งผ่านภารกิจที่เราให้ไว้ คนที่สอง น้องกุ๊กกี้สามสิบแปดคำกินไปสิบเก้าจานคนสุดท้ายของเราน้องเฟิร์นเมดของเรากินได้ยี่สิบหกคำถือว่าชนะใจตัวเองไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราสัญญาไปแล้วว่าเราจะมีของรางวัลให้ถ้าน้องทำได้นะครับแน่นอนเราเป็นคนรักษาสัญญาครับป๋าวีอยู่แล้วย่อยครับขอรางวัลหน่อยครับปิ้งย่าง ปิ้งย่าง ปิ้งย่างไง
ไม่เหมือนที่คิด
ปิ้งครับโอ้ยปิ้ง ไก่ย่างปิ้งย่าง <laughs> ปิ้งย่างเอาปิ้งย่างเลยจ้า
อุตส่าห์พยายามฝืน เพื่อที่จะกินเนื้องามๆ
เดี๋ยวนะแกไม่คิดว่าแกจะชนะแล้วแกจะมากินปิ้งย่างในร้านใหญ่ขนาดนี้เหรอ